ดีวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วใน พวกเราสามพี่น้อง TPT นั่นเอง วันนี้พวกเราจะพาไป รายการต่อไป นักท่องโลก สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันในท่อง โลกกว้างกันอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่อง พระถังซัมจั๋งกันว่าเขา คนนี้ไป ท่องโลกที่ไหนมาบ้างแล้ว นักสำรวจโลกคนนี้ชื่อว่าพระถังซัมจั๋ง ชื่อเดิมชื่อว่าเฉินอีเกิดเมื่อปีคศ600 ในสมัยพระเจ้าฉุยเฉาเหวินที่หมู่บ้านเฉินเหอ ตำบลโหสือ อำเภอเอี้ยนสือ มณฑลเหอหนาน เมื่ออายุ 11 ปีเขาเริ่มอ่านพระไตรปิฎก อายุ 13 ปี อุปสมบทเป็นสามเณรชื่อว่า เสวียนจวน ทั้งครอบครัวนับถือศาสนาพุทธ จากนั้นเขาก็ ออกเดินทาง ได้ออกเดินทาง ไปอินเดียถิ่นกำเนิดพระพุทธศาสนาด้วยตนเองเมื่ออายุได้ 15 ถึง 16 ปี เขาได้ออกเดินทางไปอินเดียซึ่งอยู่ในยุคสมัยราชวงศ์ถัง เส้นทางที่เดินทางไปอินเดียนั้นลำบากแสนเข็ญมาก เมื่อพระถังซัมจั๋งเดินทางไปยังแคว้นต่างๆของอินเดียใน สมัย นั้นจนถึงคศ 645 จึงตัดสินใจเดิน ทางกลับอินเดียโดยทางบกตลอดระยะเวลาหลายปี ถือได้ว่าท่านเป็นนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกก็ว่าได้ เมื่อพระถังซัมจั๋งเดินทางกลับมาถึงจีนก็ได้แปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาจีน โดยอัญเชิญพระไตรปิฎกมาจากอินเดียจำนวนทั้งหมด 74 ชุด จำนวน 1,335 เล่ม ทำให้จีนมีพระไตรปิฎกที่สมบูรณ์ และเป็นระบบมาก วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพระถังซัมจั๋งคือ เป็นนักสำรวจโลกคนหนึ่งก็ว่าได้ว่า วันนี้ เราจะพาไปท่อง โลกกว้างที่ไหน ไปพบกับ สตีฟและเอนเดอร์แมนกันได้เลย แต่ก่อนจะไปมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษวันละคำก่อน สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งครับ วันนี้ผมสเกลโรตัน ก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษวันละนิดก็คือวันละคำนั่นเอง วันนี้เราจะไปพบกับภาษาอังกฤษอะไรก็เชิญกัน ไปได้เลย วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็คือหนึ่งคำนั่นเอง คือ cat แมว เราจะไปสะกดกันเลย C นั่น C A A T T cat แมว C A T cat แมว อ่านด้วยนะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษวันละนิดก็ได้จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ต่อไปเชิญพบกับท่องโลกกว้างกันอีกครั้งครับ
สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้ววันนี้ผมก็จะพามานอกสถานที่ที่เราพามานั่นเองก็คือไร่มัน ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวไร่มัน หรือมันยังไม่โตเท่าไหร่ก็มาดูตอนเล็กถ้ามันโตขึ้น ผมจะพาทุกคนมาดูเอง ไปเชิญดูได้เลยครับ ก็จะมีมันตัวเล็กๆ เราก็จะพาไปแบบตัวเล็กๆกันก่อนนะครับ แล้วก็มีสุนัขตัวใหญ่มาก
ตัวหนึ่ง
มีสองตัวนั่นเอง แล้วก็
แล้วก็เชิญดูได้ไปเลย
วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาดูไร่มันตรงนี้ แต่สัปดาห์หน้าเราจะพาทุกคนไปดูอะไร เชิญได้เลยครับ บ๊ายบายครับ
วันนี้พวกเราสามพี่น้องก็ได้พาทุกท่านที่ได้ดูรายการของพวกเราได้ไปชมกับไร่มันและความได้รู้จักกับพระถังซำจั๋งกัน แต่ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากค้นลึกก็ขอให้ไปเชิญค้นหาที่ Google หรืออินเทอร์เน็ตกันได้เลยสำหรับสัปดาห์นี้เราก็ขอลากันไปก่อนเลยครับ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกันนะครับบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ